สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้อ้อมจะมาแนะนำการใช้เว็บ Canva ในการออกแบบ แก้วมักแบบสกรีนเอง และสั่งทำพิเศษกับอ้อมนะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสั่งทำเป็นแก้วคู่ให้กับคนพิเศษ อยากทำเป็นของขวัญวันเกิด หรือทำเป็นรูปไอดอลที่ตัวเองชอบนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ Canva เนี่ยออกแบบเองได้ง่าย ๆ มีเทมเพลตให้เลือกมากมายนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Canva ไปที่ Google นะ หรือว่า canva.com ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆคลิกไปที่หน้าหลักนะคะ แล้วก็เลือกรูปเครื่องปริ้นนะคะ ที่เขียนว่าผลิตภัณฑ์งานพิเศษ แล้วก็เลือกแก้วมักนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆออกแบบได้ตามใจชอบเลยค่ะ มีเทมเพลตให้เลือกเยอะมากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้รูปของตัวเองก็ได้นะคะ ให้เลือกไปที่หัวข้ออัปโหลดตรงแถบด้านซ้ายนะคะ อันที่ 4 นะ หลังจากนั้นก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถลองเข้าไปออกแบบแก้วแบบพิเศษสำหรับตัวเองได้นะคะ ตัวเว็บ Canva เนี่ยก็ใช้ง่ายมากๆเลยนะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะสั่งกับอ้อมนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆออกแบบเสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆเลือกคำว่าแชร์ แล้วก็เลือกคำว่าทุกคนที่มีลิงก์ หลังจากนั้นให้คัดลอกลิงก์เก็บไว้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาที่หน้าร้านใน Line Shop นะคะ ให้เพื่อนๆกดเลือกแก้วมักที่เขียนว่าสินค้าออกแบบเอง หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อส่งข้อความ จากนั้นระบบก็จะ pop up หน้านี้ขึ้นมาให้นะคะ ให้เพื่อนๆนำลิงก์ที่เพื่อนๆคัดลอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนำมาวางไว้ในกล่องข้อความนี้ แล้วก็คลิกส่งไปยังผู้ขายนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆสั่งมาแล้วนะคะ ทางร้านก็จะทำการทำแก้วให้นะ แล้วก็ก่อนจะส่งเนี่ยก็จะถ่ายรูปให้ลูกค้าก่อนนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหน อยากจะสั่งทำเป็นแก้วคู่พิเศษทำเป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็เอารูปไอดอลที่ตัวเองชอบเนี่ยนำมาลองออกแบบดูในโปรแกรม Canva นะคะ ก็ใช้ง่ายมากๆเลยนะ ยังไงก็อย่าลืมเอามาอวดอ้อมที่ใน LINE หรือว่าแท็กมาใน IG ก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆผู้ฟังที่น่ารักทุกคนที่ติดตามอ้อมมาโดยตลอดเลยนะ ขอบคุณค่ะ